O:IC REPORT
สวัสดีครับ ผม กันนภัทรนะครับ ผมวันนี้อยู่ในช่วงของ O:IC Report ครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของผมกับเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับ ผมนี่ครับบรรยากาศในการถ่ายทำครับ อันนี้เป็นทีมงานที่กำลังเมาส์กันอยู่นะครับผมนี่นะครับก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ผมรู้สึกภูมิใจมากครับ เพราะว่าเรามีนางเอกที่น่ารักมากๆ คนหนึ่งนั่นคือน้อง พิมพ์นะครับผมหรือว่าน้องซัมเมอร์ในเรื่องสงครามนางงามมาเป็นนางเอกให้ผมครับ ซึ่งวันนี้ครับเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีความน่ารักมากแล้วก็เหมาะกับ เอ็ม วี ตัวนี้มากเพราะว่ามันจะมีความที่เราต้องเป็นแฟนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะครับผมก่อนที่เขานั้นนะครับผมจะทิ้งผมไปแล้วก็ให้ผมเนี่ยคิดถึงเขาฝ่ายเดียวกับเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมนี่ตอนนี้น้องกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับผมถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวติดตามดีกว่าว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นไงครับนี่ครับน้องกำลังถ่าย นี่เปลี่ยนรองเท้าอยู่นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในการถ่ายทำแล้วกันนะครับ
เธอจะยังไงไม่รู้ เธอที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มันนานแล้ว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ เธอที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้
ตอนนี้ก็เรามาอยู่กับนางเอกที่เขาเปลี่ยนรองเท้าเมื่อกี้นี้แล้วนะครับผมตอนนี้เขาสวยแล้วครับ แล้วก็พร้อมจะได้พบปะผู้ชมแล้วด้วยความน่ารักความสวยของเขานะครับผมกับน้อง ซัมเมอร์นะครับในเรื่องของความนางงามหรือว่าน้องพิมพ์นั่นเองครับผมนี่เขาดูดาวอยู่ฮะ คนคนอะไรดูดาวตอนกลางวันวะ <laughs> นี่ดูดาวหรืออะไร
ดูพระอาทิตย์ตอนนี้มีพระอาทิตย์
ฮะ ดูพระอาทิตย์เหรอ นี่นะฮะ
เราต้องศึกษาระบบสุริยะจักรวาลสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับนี่คือน้องพิมพ์นะครับผมนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอของผมนั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับได้มาถ่าย
พิมพ์
เอ็ม วี กับพี่กัน
ทำไมเรียกตัวเองว่าพี่กัน
เออเรียกเออเรียกว่าผม
<laughs> ก็ดีใจไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเนาะเจอกันครั้งแรกก็แบบโอ๊ยเมามอยสนุกสนานเลยแหละ
อ่าครับผม อันนี้คือการเซลฟี่คือมาดูแบบแปลกๆนะซึ่งผมก็รู้สึกเขินตัวเองไปด้วยแล้วก็ต้องมาถือกล้องให้ใครก็ไม่รู้ไปด้วย
อะไรใครก็ไม่รู้ยังไงนี่นางเอกเอ็มวี
เออน้องเออน้องนางเอก เอ็ม วี
เออ
เรื่องราว เอ็ม วี เป็นไงครับ
ก็เล่นเป็นแฟนกันเนาะที่เขามาสักพักนึงแล้ว แต่ว่ามีเหตุให้ทำให้ต้องเลิกกัน
น่ะ อืมเลิกกันอ่ะคือแบบว่าทิ้งทิ้งเขาไปแล้วก็แบบเขาก็ต้องคิดถึงตัวเองอยู่อ่ะยังคงคิดถึงภาพเก่า
ทำไมตัวเองไม่ล้างล่ะเอาผิดเรื่องแล้วใช่โอเค เป็นคู่รักกันมาก่อนแต่ทีนี้มีเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกันแต่ว่ายังมีความรู้สึกที่แบบดีๆต่อกันอยู่
ๆใช่ครับ อืม ถูกต้อง
พี่กันก็คิดถึงหนู
ใครบอก
ก็ใน เอ็ม วี ไง
เออ
เออ
ไม่มีนะครับคนที่ยิ้มเก่งมากครับคือเขายิ้มแบบเนี่ยเรียกได้ว่า
ออกสื่อต้องชมน้อง
น่ารักมาก
โอเค
นะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามว่าเรื่องราวจะเป็นไงแล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยละกัน
ใช่
ครับ
ฝากเพลงของพี่กันด้วยนะคะเพราะมากเลยเพลงนี้
ชื่อเพลงว่า
เท่าที่รู้ว่าฉันรักเธอ
เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ ดูดิชื่อเพลงผมยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
คำเดียวเองเอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่
ชื่อเพลงว่า
เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
นะครับผม on air ประมาณ
ช่วงต้นเมษายนนะคะไม่เกินสงกรานต์แน่นอน
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย O
O I
I C
มาหนึ่งสองสาม
O
O I
I C
ที่อยู่ ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพียงวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ
เอาละครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมกับบรรยากาศในการพาทัวร์กอง เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของผมนะครับผมเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมก็น่าจะ on air ประมาณต้นเมษายนนี้นะครับผมก่อนสงกรานต์ได้ชมแน่นอนครับผมแต่ว่าใครที่รอไม่ไหวนะครับดาวน์โหลดเพลงฟังก่อนได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์ทาง iTunes หรือว่า เค เค Box ก็ได้นะครับผม จบข่าว กันนภัทรรายงานจากสำนักข่าว โอ ไอ ซี
ที่อยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ
เย้ขอบคุณนักข่าวสุดหล่อของเราด้วยนะครับ กันนภัทรนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยนะได้ดูตอนที่เขาสัมภาษณ์คู่กับนางเอก เอ็ม วี น้องพิมพ์ใช่ไหมน่ารักนะดูมีเคมีที่ลงตัวมากๆ คือมันมีการเยาะเย้ากันไปมาอีอะอีอะเออ เป็นไงเจมส์คุณดูแล้วแต่เกี้ยเจมส์อะนั่งดูนางเอก เอ็ม วี อ่ะกลืนน้ำลายไปกลืนน้ำลายไปอ่ะคือคุณชอบใช่ไหมตรงนี้
คอแห้งครับผม
คอแห้ง
กินน้ำครับ
เหรอครับเดี๋ยวผมพาไปกินน้ำได้เดี๋ยว
ครับผม
เอากี่น้ำดิ ถึงว่ากี่แก้วน้ำจะกินได้กี่แก้วเดียวก็จะได้ชุ่มคอ
แก้วเดียวแก้วเดียวฮะ ชุ่มคอครับพอหลายน้ำไม่ไหว
ครับผม
กากครับ
นะครับอ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเพลงนี้นะครับถ้าชอบนะสามารถดาวน์โหลดกันก่อนได้ก่อนที่จะดู
ฮะ ครับ ครับ
เอ็ม วี เต็มๆนะฮะก่อนช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับกดนะฮะดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วก็กดโทรออกนะฮะใครก็แล้วแต่ที่เป็นแฟนคลับของกันนภัทรผมเองก็เป็นแฟนคลับเขาเพราะว่า
ครับ ศูนย์นะครับ ครับ
ถ้าเป็นแบบศิลปินชายนะส่วนตัวเองเนี่ย
ครับ
นะในเดอะสตาร์หมดผมชอบเสียงกันนภัทรมากสุด
เพราะเขาเสียงเพราะไงเพราะครับอันนี้ครับก็เป็นข่าวของเอ่อเป็นตัว
ครับ
เอ็ม วี ตัวล่าสุดของกันนภัทรนั่นเองครับผมมาถึง